สวัสดีครับ พบกันตอนก่อนจะกลับคอกอีกแล้วครับมื้อนี้ครับเนาะ ถือลูกพี่ครับเนาะ พี่ผ้ายางอ้อมป่าอีกแล้ว โอ้ยครับนะหนักหนาอีกแล้ว นี่ครับ ผลงานครับ ขาบาดเมื่อแล้วครับลุยน้ำเตะใหม่ครับนะ เออ ขามไปขามมาอีกแล้วครับเนาะ ตายตายตาย ยังไงเอาครับ มื่อนี้ขามาพ่อพ่อเดชครับเนาะ คุณครับ พ่อเดชเลี้ยงอยู่ทางพี่ครับทางปอมรู้ทางให้ปอมรู้มาทาง น้องสังแมวทางนี้ครับเนาะนี่ก็บริเวณซ้ายมือเป็นน้องตาตังครับเนาะ ขึ้นสะพานอีกฝั่งหนึ่งครับเนาะ ลงสะพานมาทางรัตนไปรัตนบุรีบ้านลำเพิ่นนะครับเนาะ ก็จะเลี้ยวซ้ายแรกที่ไปเลี้ยงรอหาด เส้นที่สองคือเส้นนี้ครับเนาะเส้นปอมรู้ข้อตะคอนครับนี่ เส้นซ้ายที่สองครับนี่ ถ้าเส้นตรงไปกับพวกแม่พันธุ์ไปเลี้ยงครับนะ ปีนี้พอเดชพอซ้าย อ่าพอฤทธิ์ เน้นบริเวณนี้นะครับนะ นี่SanMinifarm หัวขามมาครับพ่อพอเดชอยู่นี่ เออตาย ให้พ่อกันโดนครับนะ พุ่นอยู่ในป่ากับมีพุ่น ไปตัวทีบทั่วแดนครับนะ สองมือแล้วซ้อนแล้ว ยางเตะไม้ขาบานเหมือนแล้วครับนี่ลุยน้ำกับพองครับ เอ้ยครับนะ นี่ ของปองอย่างแปลงอยู่กับอิ่มอยู่ครับ อืม ใครดีครับนี่ น้ำนมดีครับ ถ่าย เอฟ ซี เนี่ย นี่ครับ คุ้นครับขอพ่อเดชส่วนมากจะคุ้นนะครับพออยู่กับคนนะขอมันอยู่ติดบ้านนะครับเนาะ มันก็ม่านใหญ่แล้วครับนี่ แม่แม่ขาวเนี่ยปล่อยไปแล้ว กับลูก อายุหลายเลยปล่อยออกครับนะ ครับนะ งัวน้ำเขาใส่พุ่นครับตัวหนึ่งงัวน้ำเขา อีกตัวหนึ่งอยู่ใส่อยู่ไกลๆเห็นบ่ ตัวนี้น้ำเขาบ่นี่ คือตัวนั้น ตัวใดซื้อมาใหม่ตัวนี้บ่ ตัวนี้ครับตัวพุ่นเห็นบ่ สองตัวบ่ นี่แม่นี่ครับแม่พุ่นครับนะเอามาเขามาใหม่ หัวลุ้นๆนั่นนะ นี่คืองัวทับพ่อซ้ายครับนี่ กลับง่ายอยู่ สี่โมงสิบหกแล้ว มื้อนั้นก็สิมอมาแล้วมื้อนั้น
ย่างสายย่างสายดีเลย
อ่ะครับมาพอหมูละ
รุดไปต้องฝุ่นเด้อข้ามลงอะไร
มีหน้ามาแม่นบ่
น้ำแล้วงัวมันลุยขึ้นไปกันเด้
เอา
ผมไม่ลุยขึ้นไปโน่นไม่เคยไป
โอ้มันเคยมันสิไปดอก
มันได้ปล่อยบ่หนอไม่เนาะ
ปล่อยปล่อยแต่เช้าพุ่น
เอาไปหน้าสายบ่เห็นหมูสักคนเห็นแต่พวกควายเขา ไปตัดเขาตัดไว้แต่ ไม่ไม่ใช่หัวก็เขียวสับ
<laughs>
โอ้ยไปซื้อแล้วไปลุกขึ้นเนาะพญาปลัดบอกพระกระโดดก็แต่เราถ้าตาย
อืมซื้อหาสอบแล้วครับ เป็นไง
แจกเสือว่าฉัน ซื้อหาถงเสือได้เจ็ดแปดตัว
โอ้ยสะพอมันแม่น
มักเสือแล้วไปมาหอยพอเขียวตายคุยยังพญาปลัดสนองมันซื้อหลายมันเอามาทดลองไป
ครับเอาจะเลี้ยงจักพักครับนะ งัวอยู่อยู่บ่อยากไล่ครับนะ จักหน่อยกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
มัน ยี่สิบ